มีคำถามจากทางบ้านครับถามเข้ามานะครับว่าจุดมุ่งหมายของislamคืออะไรนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะครับผมขอยกหะดีษ บทนี้ให้เล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับว่าท่านอิบนุอุมัรนะครับเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับจับที่หัวไหล่ของฉันพลางกล่าวว่าท่านจงอยู่บนโลกดุนยานี้เสมือนหนึ่งคนแปลกหน้าหรือผู้เดินทางเถิด บนโลกนี้เราเป็นผู้เดินทางครับเป็นผู้ที่เหมือนเราอยู่ในห้องเรียนห้องหนึ่งที่เราจะต้องโดนทดสอบมีข้อสอบมากมายหลายอย่างเหลือเกินมาให้เราทำอันไหนเราทำได้เราก็ได้คะแนนอันไหนเราเอ่อทำไม่ได้มันก็จะค่อยๆติดลบโดนติดลบติดลบไปเรื่อยๆนะครับพอจนถึงจุดจุดหนึ่งนะครับวันที่โลกนี้หมดลงไปนะครับ เราจะต้อง มาดูแล้วว่าไอ้คะแนนที่เราทำมาเนี่ย อันไหนฝั่งไหนมันหนักกว่ากันฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาหนักกว่าถ้าฝั่งขวาหนักกว่า Alhamdulillah เราได้เข้าสวรรค์แต่ถ้าฝั่งซ้ายหนักกว่าเราจะต้องไปชดใช้บาปของเราที่ทำไว้หรือสิ่งที่เราปฏิบัติไม่ได้ทำผิดมาในโลกดุนยาเนี่ยเราจะต้องลงนรกไปชดใช้ก่อนแล้วก็ค่อยขึ้นสวรรค์นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์